ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีบทความเรื่องแนวคิดสร้างความสำเร็จจากเจมส์ไดสันครับ จากหนังสือพิมพ์ เอ็ม ทู เอฟ ในการดำเนินชีวิตของคนเราหากมีต้นแบบหรือแนวคิดดีๆ ก็จะช่วยให้เรามีแรงบันดาลใจทำสิ่งต่างๆในชีวิตให้ประสบความสำเร็จได้ เช่นเดียวกับเจมส์ไดสันผู้ก่อตั้งบริษัทไดสัน บริษัทเทคโนโลยี สัญชาติอังกฤษชื่อดังได้ เผยถึงปรัชญาแห่งความสำเร็จที่ใช้ในการออกแบบและคิดค้นคว้านวัตกรรมที่สร้างความสะดวกสบายให้กับ หลากหลายครอบครัวเรือนทั่วโลก หนึ่ง ความคิดที่ดีไม่ได้เกิดขึ้นจากการนั่งจ้องมองกระดาษ ดังที่ฟรานเซส เบเกอร์ นักปราชญ์และ นักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษได้เปรียบเทียบการสังเกตแมงมุมและผึ้งว่าแมงมุมทำงานโดยอาศัยแค่องค์ประกอบจากตัวมันอย่างเดียวไม่สนใจสิ่งอื่น สิ่งแวดล้อมและสิ่งที่มันผลิตได้คือพิษ ในขณะที่ผึ้งนำสิ่งต่างๆจากธรรมชาติมาใช้เป็นเครื่องมือในการทำงาน และสิ่งที่มันผลิตคือน้ำผึ้ง ดังนั้นจงมองไปรอบๆ สังเกตสิ่งรอบตัวและ มีความคิดดีๆ อย่าปล่อยไปจงรีบจดใส่สมุดและพัฒนาต่อไปนะครับ สอง ไม่มีสิ่งใดที่พัฒนาไม่ได้ ถึงแม้ว่าเป็นเรื่องที่ยากที่เราจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ในตลาดที่มีความอิ่มตัวเต็มที่ เมื่อประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี แนวโน้มความต้องการในตลาดก็คงรู้สึก ว่าไม่มีความจำเป็นที่จะพัฒนาสิ่งใหม่ๆ แต่จงอย่าคิดว่าไม่มีทางเป็นไปได้ จงทดลองให้ผลิตภัณฑ์เหล่านั้น และจดสิ่งต่างๆที่ไม่พอใจเกี่ยวกับมันออกมา และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาสิ่งที่ดีกว่าเดิมครับ สาม หลายต่อหลายครั้งเรามักได้ยินว่า มีการคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆที่น่าสนใจและมีประโยชน์ ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วความคิดค้นเหล่านั้นเป็นเพียงแค่การปรับเปลี่ยนเทคโนโลยีที่มีอยู่เดิม เพราะทุกคนรู้ดีว่ามันง่ายที่จะลอกเลียนแบบความคิดดังนั้น เทคโนโลยีที่ได้รับการคิดค้นขึ้นมาใหม่อย่างแท้จริง จะต้องเป็นเทคโนโลยีที่เป็น ลิขลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์ของคุณอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ สี่ ยิ่งเก็บไอเดียของเราเป็นความลับยิ่งปลอดภัย การจด ลิขสิทธิ์ สิ่งที่เราคิดค้นจะทำให้เราเพิ่มระยะเวลาในการนำนวัตกรรมนั้นๆมาใช้ได้แต่เพียงผู้เดียวซึ่งทำให้เราอยู่เหนือคู่แข่งทว่าลิขสิทธิ์การประดิษฐ์และเทคโนโลยีที่มีอายุเพียง ยี่สิบ ปีนับจากวันที่ยื่น คำขอรับลิขสิทธิ์ดังนั้น ไดสันจึงแนะนำว่าควรเก็บเทคนิคของเทคโนโลยีต่างๆที่เราคิดค้นไว้เป็นความลับจะดีที่สุดนะครับ มาดูข้อสุดท้ายกัน จงยืนหยัดเพื่อความคิดของคุณ ความคิดคือสมบัติอันล้ำค่าแม้แต่จะเป็นความคิด ที่มีแต่คนบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ คนเหล่านั้นคิดแบบนั้น เพียงเพราะไม่เคยมีใครทำสำเร็จมาก่อน ดังนั้นเราต้องยืนหยัดเพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนประจักษ์ถึงความคิดของเรานะครับ ครับวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ